สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 14.6 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ โดยมาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ๆ และการแก้ไขบั๊กสำคัญต่างๆ ที่แนะนำให้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิวและวิธีการใช้งานได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับสำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 14.6 เวอร์ชัน Beta RC2 ไปก่อนหน้านี้ iOS 14.6 ตัวเต็มที่ปล่อยมาวันนี้จะเป็น build เดียวกันนะครับ ถ้าเข้าไปเช็ครายการอัปเดตซอฟต์แวร์ก็จะไม่มีการอัปเดตอะไรแสดงขึ้นมา เพราะเป็นตัวล่าสุดแล้วนั่นเองครับ แต่เพื่อให้ผลการทดสอบนี้ได้ผลลัพธ์ที่ใหม่ที่สุด ผมได้ไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ iOS 14.6 ตัวเต็มที่เพิ่งปล่อยออกมาวันนี้ แล้วทำการติดตั้งใหม่ผ่าน iTunes จากนั้นทำการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ ผลลัพธ์ในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้จะเป็นยังไงบ้าง เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.6 ตัวเต็มบน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นพอประมาณในขณะที่ Multi Core ก็ลดลงพอประมาณเช่นเดียวกันครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นพอสมควรอย่างน่าพอใจ ความเร็วโดยรวมทำได้ดี แต่ที่ต้องลุ้นสุดๆ คือแบตเตอรี่ เราไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์พร้อมๆ กันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอ burn หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 14.6 ตัวเต็ม สูบแบตเตอรี่ประหยัดขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป 15% เหลือ 85% ในขณะที่ iOS 14.5.1 ใช้ไป 16% เหลือ 84% และ iOS 14.5 ตัวเต็ม สูบโหดสุดๆ โดยใช้ไปถึง 17%เหลือ 83% ครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.6 ตัวเต็มบน iPhone X นี้ ความเร็วโดยรวมดีขึ้นและประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอีกนิดครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ แล้วไปลุ้นกันอีกทีใน iOS 14.7 ตัวเต็ม มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบเลยครับ